ครับผมนะคลิปนี้ก็จะตอบว่า setup กีตาร์ทำอะไรบ้างนะครับเอาตั้งแต่ตูดเลยครับนะฮะผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับแต่คลิปนี้ก็จะบอกอีกทีเอาตั้งแต่ตูดนะครับ ยันหัว เนี่ยยันหัวนี่เลยครับนะดูแลกันแบบว่า ขัดให้แจ่มๆเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวตรงไหนมันมีรอยมีอะไรเราจะขัดให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ขัดเฟดไปแล้วบ้าง <coughs> นะครับประมาณนี้นะครับตอนแรกมันจะดำๆเลยนะครับ ปิกอัพต่างๆเนี่ยเราก็ขัดทำความสะอาดแต่ดูคลิปแรกครับเรามีถ่ายคลิปแรกไว้อยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ขัดเท่าที่มันขัดได้นะครับนะมันเอี่ยมสะอาดแต่ว่าด้วยสีด้วยอะไรเดี๋ยวมันก็จะดำๆหน่อย นะครับด้วยการใช้งานมายาวนานเนาะ ไอ้ดำๆอะไรเงี้ยมันก็ติดปกติของมันอยู่แล้วนะครับอ่ะส่วนด้านหลังนะครับ ให้ดูด้านหลังนิดนึง <coughs> นี่ครับสปริงนะครับเราเอาออกมาเช็ดน้ำยานะครับแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวจะขัดตรงซอกนี้นะสะอาดสะอาดด้วยแล้วก็ วงจรก็เอา ล้างนะคลีนเนอร์ล้าง ไดเดยเป่าอย่างดีนะครับแห้งสนิทไม่มีก๊อกแก๊ก นะครับนะด้านหัวเนี่ย <coughs> นะครับเราถอดมา เขาเรียกว่า ตั้งคอนะครับให้มันแบบว่า เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือตรงลูกบิดเนี่ยนะครับเราก็เอา กุญแจไขให้มันแน่นนะครับนะบางคนเนี่ยลองถอดสายมาดูเนี่ย น็อตตรงนี้จะหมุนได้เลย อย่าให้มันหมุนได้นะครับมันเรื่องสายเนี่ยโหแค่มิลเดียวเนี่ยมันก็เพี้ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้มันแน่นๆแล้วก็ ตรงนัทเนี่ยต้องฝนให้ดีนะครับฝนให้มันไหลลื่นให้สายเนี่ยมันผ่อนคลายให้มันตึงให้มันหย่อนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่กีตาร์หลายๆคนเพี้ยนบ่อย นะครับอันนี้เราก็ จะได้ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะเดี๋ยวบางคนจะงงว่าเอ๊ะทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะเฟดเฟิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เครื่องปั่นใช้น้ำยาอย่างดี ไม่ต้องห่วงเรามีหลายน้ำยา หลายยี่ห้อนะครับ นี่ครับ ขัดให้อย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ กีตาร์ท่านอยู่กับเราเอฟเฟกต์ท่านอยู่กับเราในปลอดภัยแน่นอนนี่เห็นไหม <laughs> กำลังจะเตรียมใส่สายนะครับเดี๋ยวก็ จะขัดนะครับ ใช้ผ้านะครับอย่างดีผ้านี่เลย 3M เลยขัดอย่างดี ให้อีกหนึ่งทีนะกันนะครับอันนี้ผมถ่ายให้ดูก่อนนะ จะขัดให้อีกทีหนึ่งนะกันนะครับนะเพื่อความ สะอาดนะฮะเพื่อความแบบเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะใส่สายวันนี้ใส่สายเป็นเบอร์09นี่ครับเจ้าของแบบว่าเล่นแบบสบายมือนะครับเน้นสบายมือเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ส่งมา set up กันได้กับร้าน Jumboh Guitar Fire เนาะ ก็นี่เลยครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับเน้นแบบว่าเขาเรียกว่าเอาไปใช้งานจริงๆได้บนเวทีจริงนะครับนะทุกโน้ตออกชัดเจนหมดเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเสียงให้ด้วยตัวนี้นะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ